กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Khunjo Channel ครับวันนี้ผมก็อยู่ในเกม Viking Rise อีกแล้วนะก็วันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนวิธีการอัพพลังนะว่าอัพพลังยังไงให้มันแบบ เยอะนะเราควรอัพอะไรบ้างอย่างแรกเนี่ยเราก็มาคลิกที่ตรงนี้ครับรูปโปรไฟล์มุมบนซ้ายมือเนี่ยจากนั้นเนี่ยเราก็เลือกมาที่ข้อมูลเพิ่มเติมครับ เนี่ยในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันจะบอกว่า พลังเนี่ยได้มาจากไหนบ้างนะจะสังเกตได้ว่ามันมีสิ่งปลูกสร้างการวิจัยกองกำลังแล้วก็ฮีโร่คือสี่อย่างนี้นะพลังที่ว่าเราได้มาอ่ะเดี๋ยวเราไปดูทีละอย่างกันเลยอย่างแรกเนี่ยสิ่งปลูกสร้างคืออะไรสิ่งปลูกสร้างก็คือบ้านพวกนี้นะเราก็ทำการอัปเกรดจะสังเกตได้ว่าตอนนี้เนี่ยผมกำลังอัพในส่วนของโถงแม่ทัพนะเป็นเลเวลสิบสองคือยิ่งเอ่อโถงแม่ทัพเลเวลมากเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถอัพอาคารหลังอื่นๆเนี่ยได้เลเวลสูงมากเหมือนกันนะผมก็เลยเน้นโฟกัสไว้ที่โถงแม่ทัพเป็นอันดับแรกนะ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของค่ายทหารเนี่ยเราก็อย่าลืมอัพในส่วนของเลเวลค่ายทหารยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็สามารถฝึกทหารเนี่ยได้ในปริมาณมากนะเนี่ยตอนเนี้ยเวลสิบสองใช่ปะผมสามารถฝึกได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบคนนะก็เรามาดูกันว่าในการอัพแต่ละครั้งเนี่ยมันจะบวกไม้เท่าไหร่บ้างอย่างคลังสินค้าเนี่ยเลเวลสิบเอ็ดเนี่ย ก็จะบวกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบห้า ไม้ยิ่งเลเวลสูงเท่าไหร่เนี่ยเราก็ปกป้องป้องกันแบบ เวลามีคนมาปล้นบ้านเรานะมันสามารถป้องกันทรัพยากรของเราได้อ่าเนี่ยอย่างเช่นป้องกันอาหารไม้หินอะไรประมาณนี้แหละนะ ทีนี้เนี่ยในส่วนต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการฝึกทหารการฝึกทหารเนี่ยยิ่งเรา เอ่อฝึกทหารเนี่ยมันก็จะให้เขาเรียกว่า เออเขาเรียกว่าพลังเนี่ยเยอะนะเหมือนเนี่ยเหมือนพลทหารมีอยู่ประมาณ รวมๆเนี่ยประมาณ แปดพัน แปดพันสามร้อย กว่านายเนี่ยเออเนี่ยก็คือมันจะให้พลังเยอะเหมือนกันนะถ้าว่าเรารวมตั้งแต่ เอ่อพลธนูพลหอกพลโล่แล้วก็ พล porter porter ก็คือแบบ คนที่ว่าคอยส่งเสบียงอะไรประมาณนั้นแหละ และนี่ก็คือในส่วนของการฝึกทหารก็จะเพิ่มไม้ได้เยอะพอสมควรต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของเอ่อการฝึกฮีโร่นะในส่วนของการอัพฮีโร่เนี่ยก็ มาดูที่ตรงนี้เลยครับ รูปหัวกะโหลกทีนี้ผมจะยกตัวอย่างในส่วนของ ตัวนี้แล้วกันเพราะว่าผมอัพไปเยอะมากเนี่ยของ Wolf Whisperer นะก็มาดูกันกดไปที่ตรงนี้เลยรายละเอียด อ่า สังเกตได้ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยพลังอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน นะ ก็ถ้าว่าผมจะอัพพลังเนี้ยก็จะมีอยู่ มีอัพดาวอัพในส่วนของ พรสวรรค์ใน ก็ skin มาดูอย่างแรกก่อนนะ ในการอัพเวลเนี่ยเราต้องใช้สมุดนะในการอัพเลเวล ยิ่งเลเวลมากเท่าไหร่เนี่ยมันก็จะเพิ่มความจุกองกำลังทหารนะเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เอ่อการเพิ่มดาวนะนี่ ในการเพิ่มดาวเนี่ยมันก็จะใช้ในส่วนของเขาเรียกว่า ชิ้นส่วนฮีโร่นะ ก็ในการที่ว่าเราจะ อัพ ไปอีกดาวหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องอัพในส่วนของแต้มพรสวรรค์เนี่ยให้เวลตันก่อนนะ อันนี้หนึ่งดาวใช่ป่ะพออัพเต็มปุ๊บก็ใช้เศษชิ้นส่วนฮีโร่เนี่ยอัพมาเป็นสองดาว ก็จะไปสามดาวก็ต้องอัพพรสวรรค์อันนี้เนี่ยให้เต็มมา พออัพเต็มเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมาเป็นในส่วนของอันนี้เลย สามดาวเนี่ยปลดล็อกฮีโร่สามดาวนะ ก็การอัพพรสวรรค์เนี่ยก็จะเพิ่มพลังเยอะพอสมควรเลย ก็ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการ skin นะ skin ของฮีโร่นะก็สามารถอัปเกรดได้นะเนี่ยใช้ หินพวกนี้นะในการอัปเกรด เอ่อ เอ็กซ์ พี ของ skin นะ ฮีโร่เนี่ยก็สามารถหาได้จากเอ่อโถงแห่งวาฮัลล่านะ อ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูในโถงฮาวาล่า ในการสุ่มฮีโร่เนี่ยเราก็ต้องใช้เนี่ยไอหินส้มๆเนี่ยในการสุ่มนะ ก็ เมื่อเราสุ่มมาระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเรารวบรวมหินส้มๆเนี่ยที่มันแตกหักได้ หนึ่งพัน แต้มเนี่ยเราก็จะได้ในส่วนของฮีโร่ระดับ epic ระดับ S นะอ่า ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการอัญเชิญ skin ฮีโร่นะ อันนี้ก็ เหมือนกันเลยนะครับ ต้องใช้หิน สีน้ำเงินในการสุ่ม skin ของฮีโร่แล้วก็เมื่อสะสมครบพันแต้มเนี่ยมันก็สามารถสุ่ม skin ระดับ epic ได้หรือว่าระดับ S อะไรแบบนี้ได้นะอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือการวิจัย การวิจัยเดี๋ยวผมมาดูกัน การวิจัยเนี่ยของผมเนี่ยจะเน้นมันจะมีอยู่สองอย่างใช่ป่ะมันจะมีเศรษฐกิจกับทหารของผมเนี่ยสังเกตได้ว่าผมจะเน้นในส่วนของทหารนะมากกว่าเศรษฐกิจเศรษฐกิจเนี่ยผมแทบจะไม่ค่อยได้อัพเลยล่ะเพราะว่ามันบวกพลังเนี่ยน้อยมากนะเนี่ยบวกร้อยกว่าเองอ่าแต่ว่ามาดูในส่วนของทหารกัน เนี่ยในส่วนของทหารเนี่ยผมอัพมาแบบอัพเยอะนะเพราะผมใช้บ่อยมากเนี่ย อัพทีนึงเนี่ยเลเวลหนึ่งเนี่ยมันบวกพลังประมาณ ขั้นต่อไปนะเลเวลห้านะมันจะบวกประมาณ หนึ่งพัน เนี่ย หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เลยล่ะมันจะเพิ่มพลังให้กับพลหอกเออเนี่ยอันนี้ก็เพิ่มพลังให้กับพลธนู ผมก็อัพเรื่อยๆนะตอนนี้เนี่ยก็ติดอยู่ที่ตรงนี้แหละว่าจะอัพในส่วนของเออปลดล็อก เออทหารใหม่นะเป็น X Browser นะก็ในการปลดล็อกไอ้ทหารพวกนี้เนี่ย เราก็ต้องอัปเกรดสถานศึกษาเนี่ยเป็นเลเวลสิบสี่แต่ก่อนที่จะเป็นเลเวลสิบสี่เนี่ยเราก็ต้องอัพเอ่อบ้านฐานใหญ่ของเราเนี่ยเป็นเลเวลสิบสี่ก่อนตอนนี้ของผมยังอยู่ที่เลเวลสิบสองเองนะก็คือต้องใช้เวลาอีกประมาณสองวันกว่านะแต่ว่าไม้ในส่วนของการวิจัยทหารเนี่ยจะบวกเยอะมากนะนี่ เนี่ยโอ้โหบวกทีหนึ่งแปดหมื่นเลยนะคุ้มนะถ้าว่าเราอัพในส่วนของ เอ่อวิจัยเนี่ยมาเน้นในการทหารเนี่ยก็คือเยอะนะบวกเยอะมากก็การอัพพลังเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะก็เดี๋ยวก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
Les autres, machallah, tu penses à moi, c'est très bien.